พวกกันพวกเราทุกสิ่งรับพวกเราพวกเรารับก็จะได้ไปนี่เห็นนี่ที่ต่างคนหลายหลากปากกันเราสิกับที่มาหาแม่ขยันหลายเด้อย่าตะเวนพอแล้วสิยังมีได้เดือนหนาวเนื้อน้ำตาทั้งไหลแล้วก็จะมาทั้งนี้เอาทั้งเมืองทั้งนี้ เสาได้เสมอในใจทั้งผู้ที่ว่างห้องผมสวยไม่แก่แก่น้ำกำการเราสิบอกสิบนทั่วทุกบุกของเรื่องความเพียรก็จะไปเวทีบาท จังแม่นเวทีบาท ขอเสียงแนนเมืองทิพย์หน่อยจ้า
โยธานีไปน้ำกันโยธานีไปน้ำกัน
ทุกกำลังแห่งใจด้านหน้าเวทีอีพอยแม่เอ๋ยอายน้องนุ่งลูกเต่าทุกท่านครับคณะเจ้าภาพด้วยคือผู้ที่มีพระคุณยิ่งสำหรับทีมงานประถมบันเทิงศิลป์ครับบ่มีสิ่งใดตอบแทนนอกจากความมวลความซื่น เป็นลูกเป็นเต่าคือเก่าดีบ่ดีกับว่าลูกเจ้าของเนาะอีพอยอีแม่เอาประกาศงานนิดหนึ่ง
เอาฟังไว้ประกาศงานในเขตขอนแก่น
บอ เกาะกลางบ้านผืออย่างเดียว
ปีนี้3 เที่ยบุตรี
เที่ยที่4ปิดฤดูกาล
โอ้เอาบอกกันไปมือไหน
14 มีนาเสาร์ที่ 14 มีนา 69 บุญพระเวทไหมาหลายๆจังสี่เด้อเกาะกลางบ้านผือตรงนี้ 14 มีนา 69
69แต่ว่าเดี๋ยว14 มีนา 69ก็ลงนี่แม่นบ่
แม่น
แต่ว่าขอร้องอย่างหนึ่ง
ขออย่าง
ปอบกินสิ้นกันเพิ่งจะลงมาอีก กูเห็นมาทุรอบเอาโลด
มันบ่มีดอกฮอดปานนั่นแล้ว
ที่มีหน้าเอาเลิกไป
อาจจะมีฝน
มันเป็นประเภทนี้มันเป็นธรรมเนียม
พี่พอคณะกรรมการครับพี่พอผู้ใหญ่เข้าทำสัญญาตอนเย็น เป็น 26 ธันวา 69 เกาะกลางบ้านผือของประถมบันเทิงศิลป์ 26 ธันวา 69 20 มีนา 70 20 มีนา 70 อีกหนึ่งคิวก็ยังว่าเกาะกลางของปฐม
กลางบ้านผือนี่แหม่
คอยถามเนี่ย
ถามอย่าง
มองอื่นบ่มีสนามลง
โอ้มาไปน้องหอยมันก็ข้าห่านบังไฟ
มันแคบมันแคบ
คือทางคณะกรรมการนี่พอผู้หลักผู้ใหญ่เข้า มันอยากนุ่มเขา
บัก กันยุงแต่กำน้องกูน้องมั่งเนาะ
ที่คอยถามนี่บ่เป็น
กูที่จับอัดดังเอาสำเนี่ย
ที่คอยถามนี่บ่เป็นหยังเด้
แม่นหยัง
คือมองนี่นะมันสะดวก
เออ
คือจังล้านปูนเพิ่นเฮ็ดเนี่ยก็เฮ็ดเพื่อกิจกรรมงานต่างๆ
มีฤดูกาลพี่น้องมาหลายๆกันสิต่อไปอีก
แม่
แมน
เอาพี่น้องที่มาครับวันนี้ร่วมบุญกับคณะเจ้าภาพ
เออ
ผมสิบอกตลอดก็คือจอดรถเรียบร้อย
เออ
บ่ต้องย้อนขึ้นไปเซเว่นอีเลฟเว่น
ไปทางไหน
ไปทางไหน
วิวสวยฟ้าใสรีสอร์ท
นานมองพ่อยี่ดินไปนอนบางเว้น
ทางออกไปบ้านน้องแสงคือมันจะได้ไม่ รถสิบ่ได้ติด
เออไปฮอดกกขามน้อยแล้วก็เลี้ยวขวาโอ้กกขามน้อยแหม่
ไปทั้งคุณนะ โอ้ขามใหญ่
บ่ครับ
ต้นใหญ่อยู่หัน
เออ
บ่ครับไง
กกขามใหญ่
ก็บาปสนกไม่รู้อย่างเอาของปฐมครับมีหลายเวอร์ชั่น
เออ
ฟังล่ำน้ำเตยพร้อมเดี๋ยวบอกไว้ก่อน
แม่นแล้ว
เตยหลายๆล่ำน้ำ
แม่น
แมน
เตยย่างเดี่ยวบัดที่นี่ก็มี
ถูกต้อง
รถแห่ศิลปินอีสานออนทัวร์ของเสียโหน่ง
เออ
ตั้งได้เลยเตย
เต้ยแบบหัวสักหัวหวม
แม่นแล้วเต้ยสถิติวา
แม่น
เฮียหมอยหน่อยปอกปอก
ปีนี้จักมวนบ่มวนไม่ใช่แพงถิ่มล้านเจ้าของไม่ฟ้อนย่างย่างอยู่แถวนี้
ใส่
เอา
มั้งหัน
ปกติเราเปิดพอแจ้งได้ไหมแม่
เออเปิดฮอดแจ้งตะละถิ่มมาแล้วตอนนี้
เอาขอบคุณนะครับอีพอท่องใบเป็นพระเอก
เออ
เก่าอยู่นี่
พระเอกเอา
พี่พระเอกใสอบตจะบอกมารุ่น
บักไฟรุ่นเดียวกันก็มึงเป็นบ่
บัวปาดบ่เหลวเพิ่นก็รุ่นเด้อเลื่อนเนาะรุ่นแรกเนาะ
ว่าท่าน เป็นเลวตาน่าจะเป็นพ่อมีแม่เมาบอก
ลีลาวดีเลวตะ
น่าจะเป็นพ่อมีแม่เมากับบอกว่าถือผมนะครับมือนี้ในมะล่ำนะครับเพื่อเอาบุญน้ำมีพอ
แม่น
เออ
ขอบคุณอย่างสูงคณะเจ้าภาพเป็นบุญให้พอท้องใบแม่ไหวเฮ้าเจ้าภาพครับคุณบุญเลิศที่พอบุญเลิศผมคุณฝนครับอรไทยเนาะสุมมาเด็กชายนัทนายสุมมากิติชัยครับพร้อมกับประภาวดี ลีโคตร วิรยุทธ์ลีโคตรนี่คือคณะเจ้าภาพให้พี่น้องครับในเบื้องปฐมในมือนี่
จ้า
ไปกันเนอะพอไปวิวสวยฟ้าใส
มาวิวไอ้อันนี้กับไพ่เขียนมันเป็นลูกเป่าเป็นบอกตัวเดียวนี่
ว้าย
คันมาสวงบางเดือนก็เป็นอื้ออื้ออาอาบอกเป่ากับเสียกะโหลกหอน จักมันจะไหนหมูเห็นไพ่เขียนกับมันภาษาทิศอยู่เรื่อย
เออเป่าเป่าให้กูฟังมากันนะมันเป็นอีหลีทีเลย
เอาวังเมืองเนี่ยมันห่าวโพดมันเจ้าโพดเอาแบบหมอลำก่อนธรรมดาได้บ่
เอาแบบหมอลำเก่านะแม่หมอลำหมอลำ
แบบหมอลำเก่าหมอลำแค้นเขาเอิ้นน่ะ
เออ
เป่าตัว
เอาเป่าเป่า
ก็เป่าคือเป่าแค้นนี่ละบ้านพ่อมึงเป่าคือเป่ายางสิเป่าแค้น
จะให้มันเดี๋ยวเราเด้ออีนั่นน่ะ
เป่าคือหมอลำส่งนี่บ่
เออ
โอ้ยเนาะ
นาน
นั่นละแบบนั้นละ
เออ
พอยี่แสบเจ้ามาล่ำเบิ่งกันนะเจ้าบุรพคู่
ไปในฐานะจะเป็นเถ่าเก่า
ล่ำจะได้คอยเสียงแหบกระดอก
โอ้ยจังสิเนาะคอยบอกว่าจะนอนไหลเอาล่ำบทจะน้อยเอาเป่า
ลำแบบแหบ
มันบ่เป็นนอนหลายเด้
เป่าเป่า แม่นยัง
เมื่อคืนนี่ มันใหญ่มันทางแห้งโพด
โอ้ยเทศ40 มิลเอาเป่า มันสิเสียเวลา
โอ้ละนอ ใส่นี่
มาสวยไม่สวยมากแต่ว่าท่านได้ไปใส่มาไหนอยู่
สอยสอยเลย
เอาสอยก็สอยสิล่ะให้ว่ามือนี้ว่าหมอลำเสียงแหบซะไป
เออ
เอาซอยอีหานี่ก็ไปซ่อไต่ตะนมหันละ
บ่โซ่อย่างไรมันก็หากินน้ำนมเนาะ
หากินน้ำนม
อันห้ามีหีก็จะสิตีเพิ่นเบิ่งคักอีปอบนี่ก็ได้
เออ ว่า
เจ้าจะเป็นเบ้าคักเนาะ
เอาฟังซอย เอาหมอลำสิ่งเนาะ
บอกว่าจะ
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
สอยไปเพื่อนรัก
ซอย กูว่าเพื่อนรักกับมึง ซอยซอยพี่น้องฟังซอยนกแต่แต่บินข้ามฟ้าติว
เออ เออ
หีทอสองนิ้วหาสี่ไต่ตะคน
นะ
บัดหาหีมึงทอพ้นสิบ่สี่เมดบ้านผือพุ่นบ่
ว่าไป
ซอยไฟ
ซอยซอยพี่น้องเมืองซอย
นี่ยัง
ไฟก็กลับบ้าน
นกจึกไปวะ
ไปหาเพิ่น
นกตีตีบินความใบบก
เออ
ใบเหรอ
นั่น
เจอแล้วโอ้ครับโอ้ขอบคุณ
วางหมดตัว เมียจะเขี่ยบ่บูบ้านหรือเมียจะกระย่ำเสี่ยวเขา
โอ้ขอบคุณครับ FC จ้าขอบคุณครับสายป๊อปคอร์น โอ้ยบ้านเด็กของเอาขอโทษหลาย
โอ้
บ่เมื่อจะไหนมันเมื่อบ้านดูคืออย่างนี้
บ้านได้ล่ะ
บ้านมันนี่แล้ว
ตี
เมื่อแต่ย่ามแม่เอื้อนไปเอาน้องไม่ต้ม
ขอบคุณครับ
อย่าก้มไหมเลยมันสิเอียใส่เพิ่น
นี่ล่ะลูกไส้ไม่ไงแดงเนาะไม่จืด มาบาบูนัดกล้วย
เดี๋ยวเขาตอกแตกมาไว้ทยายเจ้าของ
ขอบคุณครับ
เอาสอยไฟ
สอยสอย
ครับเดี๋ยวแป๊บนึง
เออทั้งรับทั้งสอยก็ได้ดอก
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
ให้กินน้ำมันได้เขาตก
ว่าไป
นกตีตีบินความใบ
แตก
ยังมา
ใบอ่ะ
เอาเนี่ย
ใบเป้า
เออใบเป่า
เออ
ปลาเมียกกเมียเข้าที่ไปเอาเมียใหม่
เออ
ว่าสิเอาเมียของไงผัดซ้ำจีบบักบก ว่าสิได้เมียหมอยดกผัดซ้ำหางกิโล สมน้ำหนามึงบ้ามึงเรียกหนีไร
เรียกเขาไปเรียกไปมาพ่อบง
ช่วงนี้เป็นช่วงสอยนะฮะ
นี่แหละเขาว่าเรียกหลายถือบง
เออ
ร้อนจะกัน
เอาแม่ร้อน
ซอยซอย
ไป เอาเลยมาหกหนึ่ง
นกกิบน้อยบินความกบบักมี่
เออ
หีหมุนคือควันโบลีนี่ก็อยาก4 5 6ครับ
โอ้
บักฮาเนี่ยก็ได้
มึงเว่าหยังกับบ่เก่งใจบ่เนาะแซ่บ
นี่ยัง
มึงจะหนีไปไส
กินแน่
หนีไปแล้วหมอลำสิ่งเขาเตรียมไว้แล้ว
เออสอยรถไปสอยรถ
เจ้าสวยไหมไง
เอาสอยสอยพี่น้องฟังสอย
เออ
นมจะเสิร์นว่านม
ให้เอิ้นหยัง
ให้เอิ้นว่าลักจับสี
เออเคยได้ยินอยู่
หีก็จะเสิร์นหี
ให้เอิ้นหยัง
ให้เอิ้นสถานีจอดค่อย
ได้ยินว่าไป
ค่อยก็จะเสิร์นว่าค่อย
ให้เอิ้นหยัง
ให้เอิ้นไม่ค้อนไข่หำ ไข่หำก็จะเสิร์นไข่หำ
ให้เอิ้นหยัง
ให้เอิ้นว่าลูกตุ้มดาก ดากก็จะเสิร์นว่าดาก
ให้เอิ้นหยัง
ให้เอิ้นแนวบีบเขาปุ้นหมา หมาก็จะเสิร์นมาหมา
ให้เอิ้นหยังอีก
ให้เอิ้นว่าเทศบาลเมี่ยงชีนี่ก็ซอย มันต้องชัดเจน
ล้วนล้วน
ตื้มให้อีกแน่
เตรียมมาจังไหน
ว่า จะเลือดเห็นนะ
ค่อนไว้ก็จะสิว่าค่อนไว้
ให้เอิ้นหยัง
ให้เอิ้นผัวอีแด
อีแด่ก็จะเอิ้นมาอีแด่
ว่าหยัง
ให้เอิ้นมาเมียคอนวอย
เว้าไปยายห้างบ่ได้พี่น้องเขามักมวน
แม่แล้ว
บางหันลำเพิ่น
มาที่จัดลำซิ่ง
ลำสิ่งมันต้องดีก็ลำเพิ่น
โอ้ยบ่ว่าเอาตั้งแต่ราชนีลำซิ่งมาให้พี่น้องได้ดู
บนเวทีแห่งนี้
ถูกต้องแล้ว
ใครบ้างเธอ
จัดไปบัวผันทังโส
ยังไม่พอมีอีกคนหนึ่ง
วัชรพรสมสุข
แน่นอนแถมไปอีกคนเสีย
กุ้ง
กุ้งสุภาพรสายลังแทดแทดสู้สู่ตาย
ช่วงลำข่าวลำจ่าลำยา กับช่วงราชินีลำซิ่งแห่งยุค ร่วมเดินทางไปกับเราค่ำคืนนี้ฤดูกาลนี้โดยอมรินทร์ทีวีช่อง34ร้อยหลายกลุ่ม เครื่องดื่มM150 M150 แจ้โถ เป๊ปซี่ เป๊ปซี่30 บาท นี่คือผู้ให้การสนับสนุนหลักฤดูกาลนี้ พี่น้อง ขอนแก่นพี่น้องผู้ให้แห้งใจปฐมบันเทิงศิลป์ หมอลำเข้าแต่ข้าวกี่ลำใส่แค้นสมัยก่อนพี่น้องเอ้ยเพื่อนเอิญหมอลำก่อน รับมาชันต่อสู้ความรู้ใส่กัน แต่ทุกมือดีนั่นหามาใส่แนวดนตรี หาเครื่องมีกบขาขาวเต้นกันอยู่เทิงหา ให้ตื่นบาดย่ามฟอสนุกดีตามมาเด้อ ลำก่อนสิหามาให้มวนกันมือนี่ดนตรีหาวดอกไส้กัน กับช่วงเมเล่ลำซิ่ง วัชรพรสมสุข กับหนึ่งราชินีล้อมซิ่งแห่งยุค อยู่ที่พรทิตา ถ่ายทอดงานเพลง ของวัชรพร เสียตัวให้ผัวเขาเสียตัว
วาสนาเกิดมาตั้งต่อยคือแยกมามาน้อยที่เขาเอาแลกคู่ ผัวเขาที่เรากอดอยู่รับเป็นตำแหน่งชู้โดยไม่ได้ตั้งใจ เจ็บก็ตายยังอีกบ่สัวที่เฮาเคยก่อจังสิลบล้างได้ สัวปันมาตัวกันได้น้อผู้ชายสัวปันนี้อยากสิตบให้นางอายต่อและหน้าใสๆบ่ได้จังใดก็บอกมี เมีย เสียใจแน่ ใจแน่มาลงก้นคนสัวเขาบ่เอาเลือดหัวน้องไปล้างฟ้าเขาเขานั่นก็ว่าพุ่นเอ็ดเรื่องวุ่นสัวสัวกับพวกเขามาอุบใจแน่เฮาเป็นผู้สาวต้องเป็นสู้ ความหูก็เฮียนมาสูงคือเขาเขาไม่เลี้ยงด้วยเขาบ่ได้เลี้ยงด้วยยายังสัวยังดีก็หูจักอยู่ดอกว่า คันไอ้บ่ตัวก็สิบ่สัวสมาบ่ได้เจตนาไปแย่งสามีใคร บ่ต้องเอาเงินฟาดหัวก็แค่มาสัวเอาผัวของเธอคืนไปมาอีหลีเว้าอีหลียังไว้ใจได้มันบ่เคยตัวใครให้เสียใจเสีย เป็นคนชั่ว คนชั่วลบตัวอย่าตัวพันโกเก้าเวอร์พันเออ พันเออเขาเบ้าให้เสื่อมเสียเมียกันเจ้าเรื่องเงาเงาเบานะอย่ามีเวรมีกรรมต่อกัน ในวันนี้ แดนมาเก็บส่งเสียงเลยจ้า ความหูก็เฮียนมาสูงคือเขาพอไม่เลี้ยงด้วยเขาบ่ได้เลี้ยงด้วยยายังสัวยังดีก็หูจักอยู่ดอกว่า คันไอ้บ่ตัวก็สิบ่สัวสมาบ่ได้เจตนาไปแย่งสามีใคร บ่ต้องเอาเงินฟาดหัวก็แค่มาสัวเอาผัวของ เธอคืนไปมาอีหลีเว้าดีๆยังไว้ใจได้มันบอกเคยตัวใครเสียใจเสียใจ เป็นคนชั่ว คนชั่วลงตัวยังหัวพันโอ้เขาเออพันทางพันเออเขาเบาให้เสื่อมเสียเสียกันเจ้าเรื่องเนาเนามาเอาเนายังมีเวรมีกรรม ต่อกันในวันนี้
ไปกันต่อกับงานเพลงดีๆของผู้พันคำสูงน้องแตงโมพรนี้ ถ่ายทอดอารมณ์การเพลงของแม่บัว หัวเผลอย่ำไหนคอยเจอกันเด้อผู้บ่าวขอนแก่น
สวรรค์บัญชาหรือว่านรกเป็นใจ ที่ทำลงไป เพราะใจมันปรารถนา รู้ก็รู้อยู่ ว่าเขานั้นมีพยา แต่ใจเรานะ ไม่เคยจะลืมสักที หรือว่าชาติเกิดมาเป็นแค่สำรอง ได้แต่เฝ้ามองเฝ้ามองตั้งแต่ผัวเขา โอ้น้องสวรรค์ยามใดสิได้เป็นของเรา แอบมักผัวเขานอนร้องไห้ทุกวัน เฮียเฮีย ผัวเขานั้นมันรอใจเอาอี ผัวเขานั้นมันรอใจเอาอี เกิดมาน้องละได้ชาตินี้ไปหาลีอยู่ใส ไอ้จังได้ละมาพบมาเจอย่ำผัวเพิ่นละคอยเจอกับน้องมันผิดบ่ละคิดคิ้วตามสร้างบ่หวังให้อายละก็ได้แท้ บ่ เกิดมาชาตินี้รู้ดีว่าเป็นเวรเป็นกรรม ผิดศีลธรรมแต่จะทำไงได้ ก็รักไปแล้วไม่ว่าสิเป็นผัวใคร อยากบอกในใจ ว่าน้องมักอายอีหลี สองห้องนี้ก็หูกันนอกพี่ สองห้องนี้ก็หูกันนอกพี่ ไอ้ก็มีเมียเจ้าสันบอนน้องก็มีผัวนอนอยู่ก่อนแต่ห้องนั้นหักกัน โอเคนะละเฮาหูกันเด้อโอเคนะละเฮาหูกันเด้อมาเจ้าผัวเบอร์ไปมาเอามาเจ้าผัวเบอร์ไปมาเอา
อันนี้การต่อกับอย่าง
ขอบคุณค่ะ
ดีๆของผู้สุภาพร แต้วสุดปิดหน้า ผัวมาแล้วแต้วผัวมาผัวมาเห็นจังไหนแต้ว
ผัวมากมาแลนตัว ผัวมีผัวก็ต้องมาถ้าไม่มาแสดงว่าผัวไม่มีนะจ๊ะ เชอะ เย้ เสียงปืนยิงขึ้นฟ้าเป็นสัญญาณว่า เขาตอบ เมื่อผัวน้องมาพบความสัวที่เขาได้ทำที่สอดต้องลุกเป็นไฟเพราะน้องกับอ้ายต้องตายชดใช้กรรมยอมรับทุกการกระทำและจำนนต่อหลักฐานย้อนความมีแหง บ่แบ่งและปราณีภัยเฮ้ มีผัวก็ยังสัวได้ จังใดกันนี้บ่ทัน ก็ย้อนน้องเอาถ้าว่าเขามีใจตรงกัน ได้เกิดความสัมพันธ์ลับๆอย่าฟ้า มาเห็น ซีรีเวน ทางไหนน้อแม่โอ้ยซีรีเวนทางไหนน้อแม่ผัวโตเป็นแท้ๆออกมาแล้วรักเขาอุ้งอังเอาที่ราศีจังใจบางหยุดออนไลน์สาวไว้แท้นอนนี่ แก้โตไปตีตอนแก่หมายเขาสิพาเฮาเทียมแม่งทั้งสองเหตุผลฟังบอกขึ้นดอก